มามื้อนี้มี เอาเมนูที่เด็ดมาฝากพี่ตัวน้องกันเลยนี่พี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยพี่น้องผู้บ่กินนะเด้อพี่น้องเด้อ ของแซ่บพี่น้อง น้ำลายแตกนี่พี่ปูน้อยพี่น้องเด้อ คักขนาดนี้กันเนี่ยโอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะ อู้พุ่นน่ะ อุ้ยไปหมดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เอา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะครับมาพบมาพอกับช่องจ่าชาติทุ่งกุลาคือเก่านะพี่น้องเนาะ มื้อนี้นะครับบรรยากาศวันหยุดพี่น้อง ได้เมนูแซ่บๆนะครับเมนูยอดฮิตมาฝากพี่ฝากน้องเป็นตำบักหุ่งเลยพี่น้องเนี่ยตำใส่บักกอกนะครับได้เนี่ยตำใส่บักกอกนะครับเป็นบักกอกหน้าได้พี่น้องเด้อ ต้นนี้แซ่บแซ่บพี่น้องตำบักหุ่งนี่แซ่บครับตำบักหุ่งเฮิมได้พี่น้องเลย ทักขนาดเลยตำเองพี่น้องวันนี้ มามื้อนี้มี เอาเมนูที่เด็ดมาฝากพี่ตัวน้องกันเลยนี่พี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยพี่น้องผู้บ่กินนะเด้อพี่น้องเด้อ ของแซ่บพี่น้อง น้ำลายแตกนี่พี่ปูน้อยพี่น้องเด้อ คักขนาดนี้กันเนี่ยโอ้พุ่นน่ะพุ่นน่ะ อู้พุ่นน่ะ อุ้ยไปหมดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เอามาพี่น้องมาแซ่บๆกันพี่น้อง เอาก่อนเลยผมข้ามเรียกแห่งมันก่อนเลย <laughs> แซ่บครับพี่น้องเอ้ย ของแซ่บ ไปให้มาแล้ว <laughs> ฝ่าไปไหมล่ะ โอ้ยไปมาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้คักขนาดพี่น้อง ของเสียบพี่น้องเอ้ย คุยเลย นี่ปากซะเนาะ มันตำหุ่งกะคัก พี่น้องเอ้ย ของเสียบครับ เข้ากันครับก็มันตำหุ่งเลยพี่น้องเอ้ย ก็ยือปูน้อยให้ เงาผักบุ้ง ไม่ใช่หมดแล้ว โอ้เสียบ ตำหงเหิม ทำยังไง ปูหน่อย เนี่ยผักบุ้งไหม หอมพี่น้องเอ้ย เพิ่นเองเนี่ยมันคือบ่ไตบ่ สดอ่ะ โอ้เผ็ดตายเบาเรื่องพี่น้องเอ้ย คิดพอสมัยได้เป็นเด็กหน่อยไปหน้าเลยพี่น้องเอ้ย เอากินตำหง อยู่หน้า ไทยหน้าพ่อก็ขึ้นมากินเลยพี่น้องเอ้ย ตำหง โอ้ เผ็ดหลายพี่น้องเอ้ยบ่ไหว เผ็ดคักขนาด ตำเอง ตัวหน่อยพี่น้อง ออกมาซ้ำ โอ้เผ็ดครับพี่น้อง นี่ ปูน้อย โอ้ เผ็ด อ๋อพี่น้องเอ้ย เผ็ดความฮ้อนเจความฮ้อนขึ้นคักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาในขออนุญาตกินน้ำแป๊บนึงพี่น้อง เอานะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาเมนูบ้านๆนะครับมาฝากพี่ฝากน้องบรรยากาศยามมื้อแลงนะพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องได้แซ่บๆไปนำกันเนาะก็กราบขอโทษขออภัย พี่น้อง ผู้เพิ่นบ่กินปูนะเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ครับกะเผ็ดแห้งพี่น้องทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ กะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับเนาะ ช่องจ่าชาติทุ่งกุลา channal ด้วยพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าชาตินะเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยสุขสุขน เสียจากลาพี่น้องไปสนิทพี่น้องเพชรแห้ง <laughs> สวัสดีครับ